อ่ะมาต่อกันที่เรื่องคอร์ดที่ยาวเท่ากันเรายังอยู่ในเรื่องคอร์ดนะคะเห็นไหมเรื่องคอร์ดยาวมากเลย ข้อหนึ่งกำหนดให้จุด O เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลม เอ บี และ ซี ดี เป็นคอร์ดที่ยาวเท่ากัน โอ อี ตั้งฉากกับ เอ บี โอ เอฟ ตั้งฉากกับ ซี ดี ที่จุด E และ F ตามลำดับ ให้ลากเส้นประ โอ บี และ ซี โอ เดี๋ยวพี่จะอ่านให้ฟังนะน้องค่อยๆตอบคำถามตามพี่นะ เอ อี ยาวเท่ากับ บี อี ไหม ยาวเท่ากันเพราะว่า เรื่องที่แล้วที่เราเรียนเส้นตรงที่ลาก ไงตั้งฉาก กับ คอร์ดแล้วไปถึงจุดศูนย์กลางจะแบ่งครึ่งคอร์ดด้วย เช่นเดียวกันกับ ดี เอฟ และ ซี เอฟ ของคอร์ดข้างบน งั้นแปลว่า บี อี ก็เป็นครึ่งหนึ่งของ เอ บี ส่วนก็คือเป็นครึ่งหนึ่งของ เอ บี และ ซี เอฟ ก็เป็นครึ่งหนึ่งของ ซี ดี อ่ะแล้ว บี อี ยาวเท่ากับ ซี เอฟ ไหม อ่ะ ยาวเท่าไหมล่ะ เท่าสิ เพราะว่า เขาบอกว่า เอ บี เท่ากับ ซี อี ไง ใช่ป่ะ A เท่าที่ เอ บี เท่ากับ ซี ดี เพราะฉะนั้น บี อี ก็เท่ากับ ซี เอฟ ด้วยจากความสัมพันธ์นี้ งั้นแปลว่าสามเหลี่ยม โอ อี บี กับสามเหลี่ยม โอ เอฟ ซี เท่ากันทุกประการ ถูกป่ะ เท่ากันทุกประการแบบด้านด้านด้าน โอเคไหม เท่ากันทุกประการแบบ อ่าโทษทีไม่ใช่ด้านด้านด้าน ด้านมุม ฉากด้านด้านโทษทีโทษทีพี่มัวแล้วเนี่ย ฉากด้านด้านนี้แล้วก็ด้านนี้ โอเคเนาะ ต่อมางั้นทำให้ โอ อี เท่ากับ โอ เอฟ ไหมเท่ากันเพราะเป็นด้านคู่ที่สมในกัน คอร์ด เอ บี ซี ดี อยู่ห่างจากศูนย์ศูนย์กลางเท่ากันไหมเท่ากันสิในเมื่อ โอ บี กับ โอ เอฟ ซึ่งเป็นระยะห่างอ่ะมันเท่ากันงั้นแปลว่ามันก็ต้องอยู่ห่างเท่ากัน ต่อมาน้องๆคิดว่าในวงกลมใดๆที่คอร์ดยาวเท่ากัน จะอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางวงกลมเท่ากันไหม ถ้าตามการพิสูจน์ที่เราพูดมาก่อนหน้านี้ก็ต้องบอกว่าใช่ อ่ะดูต่อ เปลี่ยนบ้างกำหนดให้จุด O เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลม เอ บี และ ซี ดี เป็นคอร์ด โอ อี กับ โอ เอฟ ตั้งฉาก กับคอร์ดทั้งสองอันที่จุด E และ F โดยให้ระยะห่างเท่ากันทีนี้เปลี่ยนละให้ระยะห่างเท่ากัน ลาก โอ บี และ โอ ซี อ่ะคือเส้นสีแดง แล้วมาดูคำถามกัน จะคล้ายๆกับเมื่อกี้เลย สามเหลี่ยม โอ อี บี เท่ากันทุกประการกับ โอ เอฟ ซี ไหม เท่ากันสิ ฉาก ด้าน ด้านโอเคป่ะ บี อี เท่ากับ ซี เอฟ ไหม บี อี ซี เอฟ เท่ากันสิ เพราะเป็น เป็น เป็น เป็นด้านคู่ที่สมในกัน สอง บี อี เท่ากับ สอง อี เอฟ ซี เอฟ เท่าสี่ เพราะว่าก็คือเอาสองมาคูณนี่ไง สอง บี อี เท่ากับ เอ บี ไหม บี อี อยู่นี่ ถ้า E บี อี ยาวไปอีกสองเท่าก็จะเป็น เอ บี เช่นเดียวกันกับอีกฝั่ง ซี เอฟ และ ซี ดี เพราะฉะนั้น เอ บี กับ ซี ดี ยาวเท่ากันไหม ก็ต้องเท่ากัน เพราะจากความสัมพันธ์ บี อี เท่ากับ ซี เอฟ น้องๆคิดว่าในวงกลมใดๆ ขอที่อยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางเท่ากันจะยาวเท่ากันไหม ต้องตอบว่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราจะสรุปเป็นทฤษฎีบทได้เลยว่า ในวงกลมเดียวกัน ขอสองคอร์ดยาวเท่ากัน ก็ต่อเมื่อ เชื่อว่าก็ต่อเมื่อได้เพราะทั้งผลกลับของมัน และตัวมันเป็นจริง ในวงกลมเดียวกัน ขอทั้งสองยาวเท่ากันก็ต่อเมื่อ ขอทั้งสองอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางของวงกลมเป็นระยะเท่ากัน ในวงกลมเดียวกันนี่รวมถึงวงกลมที่เท่ากันทุกประการด้วยนะน้อง อ่ะ เดี๋ยวเราใช้ความรู้ที่เราได้ใหม่ไปนี่พิสูจน์กัน
อืมมันมีคำตอบสองอันเนาะแต่ว่าอันนึงมันใช้ไม่ได้อะ
ก็
ทำไมอะ
นี่เป็นสมการกำลังสองถูกปะนั้นตอนแก้อะ ย้ายข้างไปอะต้องใส่บวกลบถูกไหมแต่เนี้ยในความเป็นจริงแล้วเนี่ยบางค่าค่าลบอาจจะใช้ไม่ได้
อ๋ออย่างอันนี้เป็นความกว้าง
อืม
ซึ่งความกว้างมันไม่มีค่าลบ
ใช่ ดังนั้นเราต้องตรวจสอบต้องอ่านโจทย์ให้ดีว่าเนี่ย
อ๋อ
มันค่า x ของเราเนี่ยมันคืออะไร ต้องให้มันสอดคล้องกับความเป็นจริงด้วย เพราะบางครั้งคำตอบทางคณิตศาสตร์อาจจะไม่ใช่คำตอบในความเป็นจริงเนาะ
อื
อืม
อืมเป็นอย่างนี้
ม
เห็นปะ
อืมเข้าใจแล้ว
นี่เอง อืม
อืม